วันนี้เราจะมาซื้ออะไรโฟกัส
วันนี้นะคะเราจะมาซื้อเครื่องสำอางกันเย้
งบเท่าไหร่งบเท่าไหร่
เท่าไหร่ดีนะ1,500
1,500ครับทุกคนเดี๋ยวดูนะครับว่าโฟกัสเนี่ยจะ
ได้อะไรบ้าง
ได้อะไรบ้างแล้ว
วันนี้ก็คือมีในใจแล้ว
โอเค
ว่าอยากได้อะไรบ้างมีประมาณ20อย่างมาแล้ว
เฮ้ย แล้ววันนี้เราจะมาดูนะครับว่าโฟกัสแต่งหน้าเป็นหรือเปล่าการต้องแต่งหน้าให้ฟิล์มไว้นะวันนี้
ไม่ใช่
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าไป
เรา ไปดูกัน นะคะเดี๋ยวไปเอาตะกร้าก่อน
เอาอะไรซื้ออะไร มีในใจยัง
มีแล้วโอ้
คือแม่ให้ฟิล์มงบมา 2,000 ด้วยนะแต่ฟิล์มจะเอาไปซื้อการ์ด
ไม่จะเอามา
เอาไปซื้อการ์ด นี่จะซื้ออะไร
เราไปดูโซนนี้กัน
ฮะ ฮะ
ไปดูโซนนี้ก่อนไปดูโซนนี้
ได้ ถ่ายกดนะ นี่ถ่ายมุมกด
แผ่นปลาซิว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 
อะไรนะ นี่เหรอ คือใช้ใช่ไหม
ไม่ใช่เรามาดูเฉยๆมาดูฝั่งนี้ก่อน
ถามจริงมาเลือกอะมีในใจยัง
มีที่ฝั่งนู้น
อย่าเลือกนานได้ไหมเพราะแบบอันที่มีในใจแล้วอะ
ดูก่อนหาเจอไหม
ไหนอันไหน
หาก่อน
ดูนะครับว่าโฟกัสเนี่ยจะเลือกกี่ชั่วโมงนะครับทุกคนผมเดาว่า ห้างปิดอะห้างปิดอะ ไป แค่คุยกับ ใคร ไหน
อันนี้เป็นที่เขาเรียกว่าฉีดสเปรย์ล็อกเครื่องสำอาง
เฮ้ยแพ็กเกจน่ารักจัง อ่าฮะ
99 บาท
99เก็บไปซื้ออย่างอื่นเปล่างบ 2,000 อะเอาให้ฟรีก็ได้นะ
แม่
โอเค
มีอันนี้ได้อันหนึ่งแล้วนะคะ
หนึ่งชิ้นเท่าไหร่เท่าไหร่
99 บาท
โอเคหักไปนะครับทุกคน99 บาท
ปากต่อเลย
โอเค
00เหรอ
ไม่ให้งบ 1,500 ใช่ไหม
ใช่
ก็ซื้อไปเท่าไหร่ละ
99
นี่99โอเคตอนนี้ก็เหลือ 1,401 บาท
1,401 บาท
อันนี้ทำอะไรอันนี้คือการ
cushion
ลอง test
เข้าไหม
ฮะ
น่าจะหมด
อันนี้คือทำอะไรอธิบายให้คนดูฟัง
อันนี้กำลังลอง cushion ค่ะว่าเข้ากับสีผิวเราไหม
อ่าฮะ
อันนี้ของ เดี๋ยวไปดูกันไปดูเรื่อยๆกัน
โอเค คือแบบคือฟิล์มสงสัยกันว่าแบบว่าทำไมผู้หญิงเขาต้องเลือกเครื่องสำอางนานด้วย
ไม่รู้ว่าจะแหละเอ้ยอ่ะฮะ
กัดตอบหน่อยว่าทำไมเราถึงแบบเลือกเครื่องสำอางนาน
ฮะ เพราะว่าเราต้องเลือกอันที่ดีที่สุดลงไปบนใบหน้าของเรา
ไม่คือ ฟิล์มเข้าใจว่าแบบทุกคนแบบอยากแต่งสวยแต่งงามเพราะว่าแบบว่า มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมโฟกัสแต่ฟิล์มไม่เข้าใจว่าการได้เลือกมาจากที่บ้านก่อนไหม กัส
โฟกัสเลือกมาก่อน
เลือกมาก่อนแล้วจะนานไหม
ใช่แล้วก็ไม่นานเลือกมาก่อนแล้วก็ต้องหาอันที่เราเลือกมาด้วย
ก็คืออันนี้ใช่ไหมมันจะไม่ถึง
ใช่ ตอนนี้ได้หนึ่งอันละอ่ะ
โอเค รู้นะว่าจะนานจริงไหม
อยากได้08อ่ะ
08อันไหนมันคืออะไร
อัน นี้ศูนย์อันนี้คือ
อันนี้คืออะไรเนี่ยโฟกัส
palette
พาเลทก็ที่เขาเดิน
ตา
ขบวนพาเลทเหรอ
ขบวน palette อุ้ยอยากขอดูสีกันนะ
โอเค
อยากได้08
โอ้
อัน
08คืออะไรไม่รู้ทุกคนเราไม่ใช่สายนี้
นี้ก็สวยอะ
อ่าฮะ
ดูต้องดูให้มันดีๆกันไงเลือกอันดี
โอเค นี่คือเราอยู่ตรงเนี้ยมาประมาณ2-3 ชั่วโมงแล้วนี่คือยังไม่กินข้าวไม่ถึงนะทุกคนโฟกัสที่ตรงนี้นานนะอันนี้ที่กัดลังเลใจอยู่อะไรกัดบอกให้คุณ
ๆไม่ถึง คืออยากได้เบอร์0อยากได้อันเนี้ยเบอร์08แต่มันหมด
08
แต่ว่ามันหมด
ทำไงอ่ะ
ซึ่งตอนนี้คือกำลังหาที่มันคล้ายๆกับเนี่ยอยู่
กลับไหนกลับไหน
กับอันนี้กับอันนี้
โอเค
ซึ่งน่าจะเป็นอันนี้ที่คล้ายๆกัน
โอเค
ไม่เป็นไรค่ะทุกคนอันนี้
เท่าไหร่เท่าไหร่
319
319
อันนี้กันอันเล็กไป นี่นะคะ
เท่าไหร่เท่าไหร่
อันนี้189 บาท
189ใช่ไหม ซื้อจริงไหม ใส่ในตะกร้า อะไรนะ
ที่หนีบขนตากันหน่อยค่ะ
นี่ขนตา
อันเก่าไม่ไหวแล้วค่ะ
ไหน
อันนี้149 บาท
ร้อยเท่าไหร่นะ
149
149ครับมึงนะพิมพ์ต้องหยิบเครื่องคิดเลขมาก่อน149นะครับทุกคนครับ ลบ104 ลบ149เหลือพันแล้วนะครับเหลือ 1,630แล้วนะ
เดี๋ยวเราจะไปดู cushion เดอร่ากัน
อะไรนะ
cushion เดอร่า
มันคือ
เป็น cushion นี่ปกปิดปะเนี่ย
อ่ะ ตามไปครับทุกคน นี่เหรอ
ไม่ใช่อันนี้ใช่ปกปิดเป็น01กับ04 03นี่
ฮะ
ต้องหาที่เข้ากับผิวเราหน่อยนะทุกคน
ผิวกัดเป็นไงขอดูหน่อยนะขอดูคนขอดูผิวกัดหน่อย
ที่เราใช้มันเป็น 01 ที่เราใช้มันเป็น01
นี่คือผิวโฟกัสใช่ไหม ใช่ไหม
ก็ดีปกปิดดี
ฮะ
ก็ปกปิดดี
โอเค
อ๋อนี้ผิวอมชมพูนี้ขาวเหลือง
แล้วกันเป็นผิวยังไง
ขาวเหลืองแต่อยากใช้อมชมพู
<coughs> ลองดู
แต่ต้องลองดูต้องลอง
ต้องลองหลายๆอย่างถึงจะรู้ว่าเราเหมาะกับอะไรหรือไม่เหมาะกับอะไร
ใช่ค่ะ
สู้ๆหมายถึงตัวผมอะ
ไม่แป๊บเดียวดูไปเรื่อย
อันนี้คือกำลังทำอะไรโอ้โบให้เข้าเนื้อเลยนะ
ๆกำลัง
นี่เข้ายัง
เฮ้ยเข้าไหม
ฮะ
ชมพูขาวเข้าอยู่นะ
ถามเพื่อนๆดีเข้าไหม
เพื่อนว่าเข้าไหม
ในทางยังไม่ให้ดูเลย
ดูออกไหมเนี่ยดูออกประมาณนี้ ลอยไหมลอยอยู่เนาะ
ไหนลอยไงลอยให้ดูหน่อยละ
ไม่ใช่ นี่จะเป็นบัตรนี้นะคะ
ครับบัตรไหน
บัตรนี้
บัตรนาว มันคือทำไว้ทำอะไร
199 ทาแก้มไง
ทาแก้มใช่ไหมเท่าไหร่
199 บาท
เอาไหม
เอาสิคะ
แป๊บนึงนะจดก่อนทุกคนตอนนี้ราคาโฟกัสมีเอาออกเป็นหนึ่งชิ้นเดี๋ยวผมสรุปให้ฟัง109ใช่ไหมครับ
ใช่
โอเคไปไหนต่อ
ไหน199เรียบร้อย
โอ้โหเริ่มเต็มตะกร้านะ
เฮ้ยแต่อันนี้มีของแถมด้วยนะเป็นกิฟต์
จิ๊บหรอไหน
ต้องสุ่มเอา
ต้องสุ่มเอาโอเค
เพราะว่าเราซื้ออันนี้เขาก็แถมมาให้
โอเค
แป๊บนึงนะ
ไปกันต่อนี่เราวนอยู่แถวนี้นะฝั่งนู้นไม่ได้ไปเลยนะทุกคน
เออใช่ไหมเราจะไปฝั่งนู้นเพราะว่าอยากได้โลชั่นด้วย
แล้วแต่ เอาที่ในใจโฟกัส
อยากได้ทุกอย่าง
โอเค
สรุปกลับมาเอาอันนี้นะคะทุกคน
ไปละขอที
กลับมาเอาอันนี้
สรุปเอา
319อันใหญ่
โอเคถามเท่าไหร่นะ
319
นี่ลบก่อน 319เหลือ400แล้วนะโฟกัส
ก็
ไหวไหม
อันสุดท้ายจริงๆละทุกคน
สุดท้ายจริงๆเหรอ
สุดท้ายจริงๆละ
ทุกคนครับในที่สุดผมก็เอาตัวรอดจากร้านเครื่องสำอางได้นะครับทุกคนโดยการที่ผมอยู่กับน้องนะครับการตัวรอดครั้งนี้ผมตื่นเต้นมากๆครับทุกคน
เพราะว่า
เพราะว่าผมยืนรอนานมาก
<laughs> แป๊บเดียว
โอเคทุกคนเอาเป็นว่า 1,500 โฟกัสใช้ไปทั้งหมดเหลือแค่นี้เหลือ 46 บาทโอ้จดมาอย่างดีนี่ว่าจดคณิตศาสตร์แล้วทุกคน
46 บาท
ให้ตายเถอะซื้ออะไรมาบ้าง
ก็คือนี่ค่ะ
เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นแต่งหน้าให้พ่อนะครับทุกคนเฮ้ยคลิปต่อไปนะใครอยากเห็นโฟกัสแต่งหน้าให้พ่อคอมเมนต์มาเยอะๆนะครับหรือว่าแต่งหน้าให้แม่นะครับทุกคน คอมเมนต์มาเลยนะครับทุกคนครับสำหรับวันนี้ใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe นะครับผมทุกคน
บ๊ายบาย
สวัสดีครับผม
ที่รักกันนะขอบคุณที่มีกันนะโอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรเพื่อในความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะอยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธออยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน